ทำไมครูต้องเสียงดัง ทั้งหมดที่ทำไปเพราะว่าครูรักครูคิดว่านักเรียนทุกคนก็เหมือนลูกของครูคนหนึ่ง ที่ครูพร่ำสอนมาเพราะครูอยากให้ทุกคนได้ดี อยากให้ทุกคนเป็นคนดีมีความสุข และก็เป็นลูกที่ดีของครูและเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ วันที่นักเรียนเดินจากครูไป ในทางที่ดีจบการศึกษาครูมีความสุขมาก เมื่อได้รับรู้ว่าลูกศิษย์ของครูเป็นคนดี แต่ครูจะเสียใจมากเมื่อรับรู้ว่าลูกศิษย์ของครูตอนนี้อยู่ในที่คุมขัง และทำไมครูสอนมาทำไมลูกศิษย์ครูไม่เป็นคนดีดังที่ครูหวัง เพราะฉะนั้นครูไม่เคยรังเกียจเลย แม้ว่าครูจะตำหนิวันละหลายหลายครั้ง แต่ครูก็รักนักเรียนด้วยความจริงใจค่ะ
ขอบคุณมากครับ อ้าวครับนักเรียนได้ความ